เบื้องต้นผมประสานทาง ท่านรองอธิบดีนะครับกรมผู้สูงอายุไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยทางคุณตาเขาอายุเยอะเนาะเดี๋ยวเราหลบรถก่อนหลบรถก่อน อ่าคุณตาค่อนข้างอายุเยอะแล้วก็ อ่า อาจจะต้องส่งเขาโรงพยาบาลก่อนอาจจะต้องส่งโรงพยาบาลก่อนนะ ฟุ้งตัว ต้องส่งโรงพยาบาลก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวพมเขาตามไปที่โรงพยาบาล นะแล้วก็เดี๋ยวเรามีหมายที่นครนายกแล้วตัวตาแกไปอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
อยู่ประมาณยี่สิบปีแล้ว
ฮะ
นานแล้วครับ
อยู่เนี่ยนะ
ใช่ครับอยู่อยู่มานานแล้วครับใช่ครับแกเป็นคนดั้งเดิมแถวนี้ครับ
ยี่สิบปี อ้าว
จากข้อมูลที่เมื่อคืนมาเอาข้อมูลครับ
แล้วบ้านแล้วนี่ที่ใครอ่ะ
น่าจะที่บุกรุกครับแต่เขาบอกว่ามีญาติเมื่อกี้รปภบอกว่ามีญาติพี่น้องแต่อยู่ข้างในนู้นแต่ก็น่าจะโดนทิ้งเหมือนโดนทิ้งครับ
อยู่ในนู้น
ใช่ครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่ซอยไหนครับ
เฮ้ย
เพราะข้างในเป็นทางแบบนี้หมดเลยครับ
แต่น้ำไฟไม่มีฮะ
ใช่ครับไม่มีน้ำไฟครับ
อ่ะหลบรถก่อน สวัสดีครับ อ๋อ ลา
ขาไม่มีข้างหนึ่ง
ขาไม่มี
ไม้เมื่อวานต้องเก็บก่อนเดี๋ยวหาย
สวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันมัน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีตา
สวัสดี
อยู่อะไรเนี่ย
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าแล้ว
เจ็ดสิบห้าแล้วมาอยู่ตรงนี้จ๊ะ
หัวหน้าฝ่ายเขตจำทองมาปลูกไหม
หัวหน้าใครนะ
ฝ่ายเขตจำทองอ่ะ
หัวหน้าฝ่ายของเขตเหรอจ๊ะ
อ่า
แล้วอันนี้ที่ตรงนี้นี่ที่ของตาป่ะที่ใคร
ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เขามาปลูกไว้ให้
เขาขายไว้ให้แล้ว ที่กันลุงหวังเอาจากไหม
ลุงหวังเหรอจ๊ะ
ที่ที่แกโดนไอ้แรมยิงตายอ่ะ
โดนอ๋อโดนกดด้วยโอ้
ที่ฝั่งนู้นอ่ะ
เหรอจ๊ะแล้วมีน้ำมีไฟไหมจ๊ะเนี่ย
น้ำมีครับ
น้ำมาจากไหนจ๊ะเนี่ย
เขาต่อให้ครับ
อ๋อเขาต่อมาให้แต่ไฟ
นี่ไง
อ๋อ
ต่อตรงเนี้ย เดินเดินไปตรงนี้จะมีก๊อกน้ำ
อ๋อแต่ไฟไม่มีใช่ไหมนะ
ไปไม่มี
แล้วมีลูกไหมจ๊ะเนี่ย
เมียไม่มีไม่มีลูก
ไม่มีเมียไม่มีลูกอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ
มีแต่หลานอยู่ข้างใน
หลานหลานลูกใครจ๊ะนะ
ลูกพี่ชายผม
ลูกพี่ชาย
ก็มีพี่อยู่คนเดียว
อ๋อมีพี่อยู่คนเดียวแล้วพี่ยังอยู่ไหมจ๊ะทุกวันนี้
อยู่อยู่ในบ้าน
พี่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
พี่แกผมหกปี
อ๋อแก่กว่าหกปีโอ้แปดสิบเหรอ
แปดแปดแปดสิบกว่ามั้ง
โอ้แล้วแล้วทำไมตาขามีอยู่ข้างเดียวจ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
งูเขียวไหม้มันกัด
งูเขียวหางไหม้กัด
เนี่ยกัดตรงคนที่คนพี่เขายืนอ่ะ
กัดตรงที่พี่เขายืนอ้าวพี่รีบ ตรงที่พี่เขายืนอ้าวพี่รีบ
นี่ตรงนี้นี่ ที่พี่
อ๋อตรงนี้อ๋อ
ผมไม่นั่งอยู่ตรงนี้
อ๋อเอาแล้วอยู่อย่างนี้คนเดียวไม่กลัวพวกงู อะไรเข้ามากัดในนี้เหรอ
ผมมีคาถา
มีคาถา คาถาอะไร
พุทธัง ปิดธรรมังปิดสังฆังปิดแค่นี้เอง
แต่ขาไปข้างนึงแล้วนะท่องฮะ วันนั้นได้ท่องไหมนะ
ไม่ต้อง
ไม่ได้ท่องอ๋อเลยโดน แต่โดนกัดใกล้นิดเดียวเองนะจ๊ะเนี่ย
อันนั้นมันงูเขียวหางไหม งูเห่ามันผ่านไปผ่านมามันยังเข้ามาไม่ได้อะ
งูเห่าผ่านไปผ่านมาเข้ามาไม่ได้เพราะอะไรจ๊ะ
ก็ผมต้องมาถาปิดหมด ไม่รู้เลยเนี่ยปิดหมด
เหรอ แต่ดูมันไม่น่าจะปิดอยู่เลยนะจ๊ะเนี่ย โอ้
ก็อยู่
เหรอแล้วไปเข้าห้องน้ำที่ไหนอะ
ฮะ
เวลาเข้าห้องน้ำไปเข้าที่ไหนจ๊ะเนี่ย
ไปกระโถน
ใส่กระโถน แล้วไปทิ้งไหนอะ ไอ้รดน้ำใช่ไหมต้นไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ก็ได้ผลดิ
ได้ผลดีแล้วใครหาข้าวให้กินนะจ๊ะ
บ้านพี่ชายเดี๋ยวมือบัง บ้านบ้านพี่ชายก็เอามาให้แต่ผมกินแค่วันละมื้อไม่เปลืองหรอก
กินวันละมื้อเอง
อืม
ผอมมากเลย
ไม่เป็นไร คุณทรมานใจสาว
หุ่นทรมานใจสาว เอมีคาถาหุ่นดีตั้งหาก ดูสิเนี่ย ไม่ใช่ทรมานใจสาวแล้วทรมานตัวเองก็ไม่รู้นะเนี่ย ชอบกินอะไรจ๊ะ
ผม ไม่อยากบอกอาย
เอาสิโห
ผมกินเหล้าทุกวันนั่นน่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
จริง
ดื่มทุกวัน แล้วใครเอามาให้ดื่มอ่ะ
ก็ฝาก เขาซื้อเลย
แล้วเราตังจากไหนฮะ
ก็ได้ใช้เงินสูงอายุมาก็เก็บเก็บไว้กิน
ได้เงินสูงอายุมา
อ่า ได้
เหรอ
สูงอายุเจ็ดร้อยพิการนี่ธรรมดามันได้พันหนึ่ง
อืม
แต่หลานมัน บอกค่าบัญชีธรรมดาปีมเสียแค่สองร้อยเองนี่มันเอาทุกวันที่สิบสองร้อย
อ๋อ แล้วไปตรวจร่างกายบ้างไหมเนี่ย
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้เพราะอะไร
ผมไกลเรื่อยนะ
ไกลเหลือเกิน
ไปแท็กซี่ ไปก็ สองร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบไปหาดพอดี
หมด เหรอ
นู่น
แต่เรายังกรึบไหวอยู่เลยนะ
กินทุกวัน
โอ้โห
เมื่อวานก็กิน
ว่ากินเหรอ ไหวไหมเนี่ยไหวนะ
ไว้
กรึบไปด้วยท่องคาถาไล่งูไปด้วย ผิวเลยทีนี้
มีหมดกันถามผีเบอร์
มีคาถาไล่ผีด้วยเหรอ มีของไหมตามีของไหม
ผู้ภาค
ไม่ใช่ของดีอ่ะมีร่างมีองค์มีอะไรไหม
ก็มีเหมือนกันนะ
มีเหมือนกัน องค์อะไรจ๊ะเนี่ย
หลวงปู่รอด
ปู่รอด ปู่รอด
ปู่รอด
ปู่รอดเป็นใคร
คนธรรมดาเนี่ย แต่อยู่นู่นอยู่แถววัดมะเกลือรู้จักไหม
อ่ะ วัดมะเกลือ
อยู่ละอยู่ไปหลังๆวัด
คุณ คุณคุณปู่รอดนี่เขา
แต่แกเสียไปแล้วนะ
แต่เขาเป็นองค์เราเหรอ
อืมเป็นองค์
เขามาเข้าร่างบ้างไหม
เข้า
เขามาเข้าเหรอ เขามาเข้าแล้วก็ทำไงมั่ง
เขา บอกหวยให้ก็ถูกหน่อย ไม่เยอะ
มายังไงนะจ๊ะหมายถึงถ้าเราป่วย
ป่วยผม
ปู่รอดปู่รอดช่วยให้หายป่วยอย่างนี้เหรอ
ก็ช่วยได้
ช่วยได้ด้วย
เราก็ท่องเลย
ท่องว่าไงจ๊ะ
นาสังสีโมสังสีโมนาสีโมนาสังโมนาสังสีแค่นี้
แล้วปู่รอดจะเข้าเลยไหม
ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่เข้า
อ๋อยังไม่เข้า
ไม่เข้า
อืม
ร้อนนะดูนี่นะ ไม่ร้อนออกอากาศร้อน
อ๋อมีกางร่มอยู่จ้ะ
เออดีดี
ตาไม่ร้อนเหรอเนี่ย
ร้อน ทีแรกไปนั่งนอกเนี่ยนั่งตรงพี่นี่ก็ยืนเนี่ย
อืม
ตาเป็นเบาหวานด้วยเหรอ
ไม่เป็นครับ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมจ๊ะ
ไม่มีครับ
เหรอ
ผมไม่มีโรคมีแต่แต่ไอ้ไอ้งูเขียวไม้กัดแล้วเขาส่งไปโรงพยาบาลราชวิถี หมอถามตัดไหมเกษม อ้าวหมอช่วยผมได้ก็ตัดได้เลย บอกไม่ไม่ต้องไปรอใครไม่รอพี่ชายไปเลยตัดได้
อืม อืม
ก็ตัด
ตัดมานานยังเจ๊เนี่ย
ตัดเมื่อเดือนธันวา
ธันวานี่ผ่านมานี่เอง
อ่าเดือนธันวาวันที่สิบอ่ะ
โอ้ นี่เราก็เดินไม่ได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไปเก็ตบอร์ด
เวลาปะ
ตาตา
เก็ตบอร์ด
เวลาไป เล่นสเก็ตบอร์ด
ข้างในยังมีคันนะ
ตาตามีไม้เท้ามีอะไรไหม
ไม่มีอะ
ไม่มีใช่ไหม
มี ไอ้รถไอ้รถเข็นนะนะไอ้พันเอามือเอาเท้าไปได้ที่มีสามล้อสามล้อนะ สามล้อสี่ล้อนะที่เอาปีนผ่านหลัง พวกขโมยไปแดก
อ๋อโดนโดนขโมยรถเข็นอีก รถเข็นที่แบบที่มีสามล้อเนี่ยนะ
อ่า
คนขโมยของตาไปขาย ชีวิต <laughs> รันทด
บ้านพี่ชายอยู่แถวนี้หรือเปล่า
มาพี่ชายอยู่ไกลไหมอ่ะ
อันนะเดินกงเข้าไปเนี่ย ใครเข้าอ่ะ
ไหนอ่ะ นี่เหรอ
กงเข้าไปเนี่ย
เหรอ อ๋อไปเจอเขาแล้วใช่ไหมอยู่ไหมอยู่ตาเขาอยู่ไหม
เขาอยู่ บอก ใครเข้าอ่ะบอก
บอกตาเกษมให้มาดู
บอกบอกตาเกษมให้มาเอาบัตรด้วย
อ๋อเอาบัตร
ผมบัตรอยู่กับเขา
อ๋อบัตรอยู่กับเขามีบัตรอะไรบ้างจ๊ะ
มีบัตรประชาชน
บัตรประชาชน
กับบัตรไอ้เงินสูงอายุ
อ๋อ
คนพิ ยาน
ยังอย่างนี้เวลาใครใครส่งข้าวส่งน้ำตา
ผมกิน
พี่ชาย
พี่ชายบางทีก็หลานชายมีหลานชายอยู่คนทำงานอยู่กรมอู่ทหารเรือ
อ๋อ
อ
เวลาเขาจะไปืทำงานเขาก็แวะมาหาตานะ
ม
เฮ้ยเขามาเขาต้องผ่านไปทุกวัน
อ๋อ
แต่เขาไปรถเขาเขาไม่แวะ
อ๋อเอาแล้วทำไมเราไม่อยู่กับพี่ชายเลยจ๊ะไม่อยู่
ผมอยู่ไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ถูกกับพี่ตะไคร้
อ๋อ
อ๋อเนี่ยมีปัญหาครอบครัวอีกอ๋อ
ธรรมดามก็ถูกอยู่แล้ว น้องผัวกับพี่สะใภ้มันก็ถูกกัน
อ๋อ
มันเข้าตำราอยู่แล้ว
เอาแล้วเราไถสเก็ตบอร์ดไปงี้ไม่กลัวเราลงข้างทางเหรอ
พูดสบาย
คล่องแล้วคล่องแล้วใช่ไหม
สบายเลยเหรอ
เออ
ตอน
อันยังออกไปนู่นมาเลยวัดแก้วอ่ะ
ฮะ
วัดแก้วไปดูน่ะ
ไปยังไง
วัดแก้วไพฑูรย์นะนะ
เก็ตบอร์ด
โอ้ไปไกลเลยเนี่ยวัดแก้วไพฑูรย์
ป้าโต นี่นะจากนี้ไปนะ
ใช่ครับออกถึงวัดแก้วไพฑูรย์ได้
สะพานนี้สะพานที่สิบสามอ่ะ
โอ้จำได้ด้วย
อ่ะแล้วก็นี่เขาเขียนไว้แบบโลโล
ไปไกลไปไกล
เขียนตรงสะพานอ่ะ
อ๋อเขาเขียนบอกไว้
ที่ทีนี้มามาวันนี้ตาอยากให้ทีมงานของพี่กันเขา
อ๋อ ถ้าผมมีที่อยู่ให้ดีกว่านี้เอาไหม
ผมไม่ไป
ไม่ไป
หัวหน้า เขตจอมทองย้ายผมไปอยู่ผมก็ไม่ไปผมอยู่กับพวกลูกหลานอ่ะเดี๋ยว ถ้าเขา หัวหน้าฝ่ายมาผมจะขอปลูกเนี่ยข้างรั้วเนี่ย
เขา ปลูกข้างรั้ว
เพราะที่นี้ถ้าเขาไล่ก็ต้องขอปลูกตั้งข้างรั้ว นะ
แต่ข้างรั้วมันก็เป็นที่เขานะเออ
ของชุมชนเขาสิ
ที่ใคร
ที่ของ ไอชุมชนเขาหมู่บ้านเขา
ของหลวง
เฮ้ยไม่ใช่เขาเว้นออกจากระยะเสา
ใช่
ที่ของเขา ใช่
อยู่ได้เห็นคนเข้ามาอยู่กันนี่เขาลืมไปแล้ว
ตรง แต่แต่
ก็เขารื้อไปแล้วไง
ตรงตรงที่ตาอยู่นี่เป็นที่ของ ของใครไม่รู้ คนคนรู้จักกันไหม
อืม หวัง
เอาแต่เรามาบุกรุกอยู่ใช่ไหมมาขอมาอยู่บุกรุกอยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ พี่พี่ชายบอกให้หัวหน้าฝ่ายปลูกตรงเนี้ย
อืม
เพราะ เด็กๆมันเยอะจะได้ดูแลเด็กด้วย
อืม
ฮะเด็กดูแลเราหรือเราดูแลเด็ก
เราดูแลมันนะเด็กมันต้องออกให้ทุกวันผู้
ตาดูแลเด็กด้วย
ผู้หญิงทั้งนั้น แล้วเด็กๆตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
เหรอ
เรียนอยู่ปสองปสามเนี่ย
แต่ชาวบ้านเขาสงสารตานะสิ
นั่นน่ะสิ
เขาก็เป็นห่วงนี่บอกว่าเดี๋ยวตาไถไถเอาไปปุ๊บตาเลยไปตรงนู้นทำไงวันไหนคาถาเสื่อมมางู
ไม่
กัดอีกข้างนึงทำไงล่ะ
วันนั้นนี่มัน
เหลือข้างเดียวแล้วเนี่ย
ตรงไอ้งูเห่าของแฝงมันกัดใครมาแล้วนะ
เหรอ
ตัวดำเมี่ยมมาอยู่ตรงเนี้ย หางกุดด้วย
แล้วตาทำไง
ไม่ทำแล้วนะสาร
เอาน้ำสาดอ๋อ มันก็เลยไป
เดี๋ยวมันก็ไปมันเอง
ไม่คิดว่าสาดใส่มันแล้วมันจะแค้นตาเหรอเดี๋ยวกลับมา
เออ
งับอีกข้าง
เราก็บอกทางใครทางมันเดี๋ยวมันก็เลื้อยหนีแล้ว
อ๋อ
ตาก็ยังธรรมะธรรมโมอยู่เนี่ยเนี่ยตา
อืม
แสดงว่าเขตก็ยังมาเยี่ยมตาอยู่เนาะ
มา
มาเนาะ
มาเมื่อไหร่จ๊ะ
วันไหน หมอแล้วโรงพยาบาลราชวิถีก็มา
นาน นานยัง
หมอโรงพยาบาลราชวิถีมาเมื่อ
อ้าวตา
วันพฤหัสไหน
หมายหมายถึงตามีสิทธิ์รักษาที่โรงพยาบาลราชวิถีใช่ไหม
ครับ
อืม
เนี่ยตัดขาก็ฟรีเนี่ย
ตัดฟรี
<laughs>
เหรอแต่ชาวบ้านเขาเห็นเขาสงสารนะดิสงสารตาดิ
โรงพยาบาลรัฐบาลนะก็ฟรีอยู่แล้ว
เหรอ
แถมยังได้เงินใช้ <laughs> ได้เงินใช้หน่อย
เออ โอ้โห ตัดแล้วได้เงินใช้ ทำไมอ่ะทำไมตัดแล้วได้เงินใช้อ่ะ
ไม่รู้เขาเขาให้มา
พิการบัตรผู้พิการใช่ไหม
พิการ
อ๋อพอตัดแล้วกลายเป็นผู้พิการก็เลยมีเงินใช้เพิ่มอีก
ไม่
แต่
ทางโรงพยาบาลให้มาเลย
หมายหมายถึงตอนนี้ตาทำบัตรผู้พิการยัง
เป็นไง
เออบัตรมันมันจะมีบัตรผู้พิการกับบัตรผู้สูงอายุอ่ะ ถ้า
ผมมีผมมีแต่บัตรสูงอายุ
บัตรผู้สูงอายุใช่ไหม
แล้วก็บัตรประชาชนแค่นั้น
ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประสานแกเรื่อง
เดี๋ยวงี้
บัตรผู้พิการเนาะ
อ่าเดี๋ยวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลหน่อยไหมเขาให้ตรวจฟรีเขาแถมตังค์ให้ด้วย
ได้ ได้
เดี๋ยวพาไปตรวจร่างกายก่อน
ผมไม่มีอันนั้นนะ
ไม่มีอะไร
บัตรไม่มี
บัตรอยู่ไหนอ่ะ
บัตรประชาชนนะ
อยู่กับพี่ชายบอกว่า
อ๋ออยู่กับพี่
อ๋อ
เงินเงินไม่มีสักบาทไปหาหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปตรงนู้นก่อน
อ่า ให้ให้ให้ตาไปด้วยไหมครับพี่กัน
จ๋า
เราเราไปกันเองหรือว่าให้ตาไปด้วย
ตาไปไหวไหมอ่ะ เฮ้ยมีรถเข็นไหมอ่ะเดี๋ยวตาพาผมไปหน่อยได้ไหมผมมีรถเข็น อ่าได้เอาไปเดี๋ยวตาพาไป
ไปบ้านญาติใช่ไหมคะพี่
บ้านพี่ชายแก
อ๋อโอเคอยู่ในซอยเนี้ยค่ะ
เออเดี๋ยวผมได้ไปเอาบัตรด้วย
กินเห็นได้นะ
อ๋อได้ครับ
อืม โอ้โห
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
โอ้โห จ้า ตาไปไงเนี่ย ปกติสเก็ตบอร์ดเลยเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานจะยก ตาขึ้นเนาะอ๋อนั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยมันร้อนมันร้อนร้อนหน่อยนะหาผ้าหาอะไรปูให้แกหน่อยไหมว่ามันร้อนร้อนหน่อยนะ
เอาลง
กางร่มให้แกนะกางร่มให้แก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาน้ำลูบหมดเลย
นี่ร้อนร้อนนะจับจับ
อ่ะอ๋อคุณตาขึ้นได้เหรอ
เตียงหน่อย
เอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดก่อน มันเย็นมันจะได้เย็น
จับนี่ตา จับนี่เลย
โอ้ขาเดียวโอ้โหแล้วอย่างนี้จะ ไปซ่ายังไงเนี่ยเดินยังไม่ไหวแล้วกิด
หมุนนั่งนี่
เดินไม่ไหวแล้วเริ่มทรุดหมด แล้ว
โอเคหมุนตัวนั่งเลย
เริ่ม ทรุดหมดแล้ว
ขาขาซ้ายขาซ้ายเหยียดได้ไหมตา
อ่าดันดัน หนึ่ง หนึ่งสองสาม
นี่ผมว่าถ้าปล่อยไว้แก
ตาปกติขาซ้ายเหยียดได้ไหม
แย่นะแกแกจบนะ ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยต้องเอาไป
ปกติขาซ้ายเหยียดได้ไหม หรือมันงออย่างนี้แล้ว
มันงอ
มันมันมันล็อกแล้วนะ
ขยับไม่ได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
มันล็อกขยับไม่ได้
ขาขยับไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ยืดได้แค่นี้
ยืนได้แค่นี้เดินแต่ เดินไม่ได้แล้ว
เดินไม่ได้ยืน ไม่ได้เลย
อ๋อยืนไม่ได้เลย นี่แล้วพี่งูมา ทำไงเนี่ยอีกข้างนึงจะสู้ยังไงเนี่ย
น้ำสาดอีก
มันไม่ เข้าหรอก
ฮะ
ไม่เข้าผม
เราเราเราถอยหรือ
อ่ะไปตรงไหนจ๊ะหาชี้ทางหน่อย
เนี่ยไปตามเสาไฟอ่ะ
เอาไปตามเสาไฟอ่ะโอเค
ตาจะเอาเสื้อใส่ไหมไม่ต้องนะ
ไม่ได้
เอาผ้าคลุมๆไหม
ร้อนนะ
ไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่ด้วยอ่ะโอเค เฮ้ยอย่าพาแกลงข้างซ้ายขวานะ
ลงถนนใหญ่
อ่ะคุณตาพิงมานี่ก็ได้คุณตา
นะ
คุณตาพิงมาเลยอ่า
โอ้โห เฮ้ย มันเข้าไปลำบากไปไหมวะนะตรงนั้นนะ
ผมไว้ตรงตรงนั้นนี่แม่น้ำเขานะ
อืม
อารมณ์โดงไงขึ้นไม่ได้
ไม่เข้ามานานยังจ๊ะตา ไม่เข้ามานานยังตรงนี้ เข้ามานาน เข้าไม่เข้ามานานยัง
ใครอ่ะ
ตาน่ะตาปกติเข้ามาในนี้บ้างไหม
ผมไปผมเลยบ้านที่ยายผมอะ
เหรอ
ไปตรงนั้น
ขาขาที่อีกข้างที่ขยับ ไม่ได้เนี่ยเพิ่งมาจะมาขยับ ไม่ได้เมื่อตอนเดือนอะไรจ๊ะ
เนี่ยมาปีใหม่แล้วเนี่ย
อ๋อเพิ่งมาเพิ่งจะขยับไม่ได้ตอนปีใหม่นี้ใช่ไหม ก็คือไปเอาอีกข้างหนึ่งออก ตอนธันวาแล้วผ่าน ไปเดือนหนึ่งก็ใช้ไม่ได้เลยถูกไหมอีกข้างหนึ่ง
ข้างมันต้องงออยู่ตลอด
เหรอน้ำหนักลดลงไปเยอะไหมตั้งแต่ธันวาน่ะ
เยอะ
เหรอ อืม น้ำหนักลงไปเยอะสมัยก่อนมีพุงไหมสมัยก่อนมีพุงไหม
ไม่มีครับผมอยู่หุ่นยังไงอย่างนั้น
เหรอ
ไปดูพี่ชายผมก็เหมือนกัน
ผมฝาก เอฟ ซี ทุกคนที่ ผมอยู่ทุกคนคิดว่า ไหวไหม อืมควรเอาไปไหม ถึงอย่างเงี้ยถ้า ถึงตาจะใส่ขาเทียมอีกข้างหนึ่งก็ยังเดินไม่ได้ เพราะว่าขาใช้ไม่ได้ อีกข้างหนึ่ง
เดินไม่ได้
ใช่ไหม อีกข้างหนึ่งก็อยู่ไม่ ได้เพราะว่า ใช้ไม่ได้ หมาตัวใหญ่
ไม่กัดไปฮะ เรียกมาไอ้กล้วยอ่ะ
เขาไม่กัดเจ้าของหรือเปล่าตา
ไม่กัดคนอื่นก็ไม่
เหรอ
มันชื่ออะไรตา ตาเกษมมันชื่อ อะไรตา
ตาตามันชื่ออะไร
กล้วย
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 ใช่นะกล้วยนะไม่ใช่อย่างอื่นนะ กล้วยนะ อ๋อเฉากล้วยเออเนี่ยเดี๋ยวเรียกผิดเรียกถูกใส่รหัสผิดมันกัดอีก อีกตัวชื่ออะไร อ้าวตาผมมีตัวเดียวจะเจอสองตัวเอาละงานแล้ว
ค่อย
ไปแล้ว
รู้กะเพราหอมนะ ปกติเวลาพี่ออกตรวจนี่ขับมอไซค์นี่ไล่ไหมหมาไล่ไหม ไล่ หมาชอบไล่ตำรวจ แม่ แล้ว
แต่ว่าบางที่ที่เราไปประจำ
อ๋อคุ้นคุ้นแล้ว สวัสดีจ้า อะไรพี่ชายเหรอ สวัสดีครับ ป๋าเป็นพี่ชายเหรอ ป๋าดูแข็งแรงอยู่เลย ป๋ายังแข็งแรงอยู่เลยปีอายุเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
แปดสิบครับ
โอ้แปดสิบโห แข็งแรงต่างกันเลยนะ
คุณตายัง เคยเห็นในทีวีบ้างไหมฮะ
ครับเคยครับ
เคย
ขอบคุณจ้าขอบคุณนี่ จ้าขอบคุณจ้าอันนี้หนูก็ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ชื่อไอ้ไอ้
เฉากล้วยอ่าถูกต้องขออนุญาตนะจ๊ะ สวัสดีจ้าแม่สวัสดี ครับสวัสดีครับ รบกวนนะจ๊ะ รบกวนจ้า สวัสดีอ่าทาง ชาวบ้านเขาบอกว่าทางคุณตาขาเดียวเขาสงสารเป็นน้องของคุณตาใช่ไหม
ครับ
พอดีผมคุยเดี๋ยวเพื่อหาที่อยู่ให้ให้ใหม่เนี่ยคุณตาโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคใช่ ไหมจ๊ะ
ครับ
เขาผอมลงไปเยอะ ไหม
อยู่แบบเนี้ย
เหรอ สมัยก่อน นี่เขายังเดินได้อยู่ใช่ไหมจ๊ะ
เดินได้
เดินได้ล่าสุดเมื่อเดือนอะไรจ๊ะ
เมื่อ
ต้นปี
ปีแล้วครับ
อ๋อเป็นปีแล้วอ๋อ
ตัด
ถัดได้ไหม
เดี๋ยวขาเดียวเขาตัดไป ไป แหมพูดกับเดี๋ยวไปตากันหาเหล้าทานครับ
บาย
ขาเดียวครับ
ขาเดียวยังใจยัง โอ้โหนี่เลยแม่บอกโอ้โหไม่ธรรมดา แม่ ไถนี่เร็วเลยใช่ไหม ของขาดปุ๊บนี่แบบ
เขามี
แซงเลย
แท่นลูกล้อสี่ล้อก็เปิดเปิดนะ
แต่แค่
อ๋อ
แต่ตอนนี้ที่